สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ ตุ๊กตุ่นผีเฮ้ยไม่ใช่ตุ๊กตาผี วันนี้เราอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาผีนะครับ มันรู้สึกผมอยู่ที่นี่มันคล้ายๆเรื่อง Siren Freddy นะครับ เราก็มีแผนที่นะครับ เนี่ย เราก็มีแผนที่ให้ดูนะครับ นี่แล้วก็มีแผนที่นะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมก็มาเฝ้ายามนะครับ เดี๋ยวผมต้อง ขอดูใน กล้องวงจรปิดในสัตว์จินตนาการสักหน่อยแล้ว มันอาจจะมี พวก ผู้ร้ายเข้ามาขโมยตุ๊กตาที่นี่แหละนะ วางไว้หนึ่ง จะกดแล้วนะ จะได้ไปดูกันเผื่อเจอผู้ร้าย ไม่ไปหรอก ไม่ฟุ๊บ ไม่มีผู้ร้ายเลย สัตว์ในจินตนาการไม่มีผู้ร้ายเลย ไปดูสัตว์ปีกแล้วก็ไปดูสัตว์ในจินตนาการอีกรอบนึงดีกว่านะ ไปดูสัตว์ปีกก่อน ยังอยู่ดีกันอยู่เลย สัตว์พวกนี้นี่ยังไม่ไปไหน ไปดูห้องสัตว์ในจินตนาการอีกรอบหนึ่งดีกว่าเผื่อมันผู้ร้ายเขาจะแอบเอาไว้แล้วเขาเพิ่งมา โอ้ยยังอยู่ดีกันอยู่เลย ต่อไป ไปห้อง อะไรนะ ห้อง ไดโนเสาร์ดีกว่านะ ห้องไดโนเสาร์ไปกันเลย เฮ้ย เฮ้ยเพิ่งนึกได้ สัตว์ ในจินตนาการมันหายไปตัวนึงนี่นะ หรือว่าโจรจะขโมยไปแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยหรือว่า มันจะเป็นวิญญาณ ที่อยู่ที่นี่ เราอาจจะคิดมากไปเองก็ได้ ต่อไปเราไปดูที่สัตว์ ไดโนเสาร์กันดีกว่านะไดโนเสาร์นะกดกล้องวงจรปิดก่อนตึก กล้องวงจรปิดเสียเหรอตึก เอาเสียเหรอตึก เอาเสียเหรอ ตึก ตึก อ้าว ทำไมไฟอิงมังกรตัวนี้มันถึงมาอยู่ในห้องของไดโนเสาร์ได้ล่ะ เฮ้ย มันอยู่ได้ยังไง มันอยู่ได้ยังไงกันแสดงว่าต้องมีวิญญาณที่นี่แน่เลย รู้